มากเลยนะ แต่ว่า หาเองนะ แล้วก็พกมาด้วยนะเนี่ย
มุมนี้คือแบบตรงนี้นะทุกคนเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยนะเราขอเวลาถ่าย เก็บไว้แป๊บนึงก่อน
อ้าว
ตายแล้ว
ถามว่ามาดิวะ
ทุกคนดูก่อน
ตกใจ
อย่า สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะ
พลอยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Grand Canyonชลบุรีนั่นเองนะคะดูจากวิวข้างหลังนั้นทุกคนคือว่าสวยมากเลยนะที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะ
ที่ต้องมาเช็คอินเลย
ที่แบบ ใช่แบบวิวคือข้างหลังอะสวยมากเดี๋ยวจะมีที่ไหนจุดไหนน่าสนใจนะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ต้อง เดินดีๆนะทุกคนเพราะบางที่ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีที่กั้นนะ จะเป็นแบบว่านี้ โอ้ย <laughs>
ที่ถ่ายรูปอะเยอะมากเลยนะแต่ว่า หาเองนะ แล้วก็พกมาด้วยนะเนี่ย
มุมนี้คือแบบว่าสวยมากเลยทุกคน
จิ๋วแต่แจ๋วนะเนี่ย
นี่นะ คือแบบว่า เห็น รอบๆของทั้งหมดเลย
ธรรมชาติมากนะจริงๆเพราะว่า
ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าพลอย
แมงวุงแมงหวี่มาลุงแมลงก็เต็มไปหมด <laughs> ล่าสุดก็โดน ต่อยไปแล้วหนึ่งดอก
เดี๋ยวเราไปตรงที่อื่นกันก่อนก็ได้
หลังจากที่เราหามุมถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะไปโรงพยาบาลต่อนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าแมลงต่อย คนมาเป็นร้อยคนมาแบบว่าเป็นร้อยรอบไม่โดนกูมารอบเดียวแขนกูไปเลย
ถือว่าผู้โชคดีไง
แขนลอย แขนลอย
ผู้โชคดี
แขนลอยไปเลย
นี่นะทุกคนก็คือ
มาแล้วครับ
ทางที่เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูป
ปั่น
ของวิวของที่นี่กันนะคะ
ถ้ามีจักรยานก็ปั่นเขาอะถ้าไม่มีก็
เดินค่ะ
ฉุดเลย ฉุดเลย
walk in นะ
น้องจอดเลยจอดค่ะจอดเดี๋ยวนี้
ก็คือ แดดนี่แสงนี่กำลังดีนะพลอยนะ
ก็คือตกไปตายเลย
ฮะ
ก็คือตกลงไปตายเลย
พูดถึงเรื่องแสงอยู่ดีๆบอกว่าตกลงไปตายเลย
เอาถอย โอเค น่าจะเกิดจากการโดนแมลงกัดต่อยนั้น
กิ๊กก็เริ่มคันแล้วเนี่ย
น่าจะเกิดจากการโดนแมลงกัดต่อย
โหทุกคนดูดิ รอบๆคือแบบ
คือถ่ายได้ทุกที่นะที่เดินมาตอนนี้ก็ถ่ายได้นะถ้าเกิดแบบ พวกที่ชอบแบบลองกล้องอ่ะก็มาถ่ายแต่ไม่ใช่ไอ้พวกลองของไม่ต้องมานะมาแต่ลองกล้อง
ว้าวตรงนี้นะทุกคนเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยนะเราขอเวลาถ่าย เก็บไว้แป๊บนึงก่อน
โอ้ยคันว่ะ
สวยมากเราต้องเก็บไว้ดูสักรูปนะ
ถ้าถามว่ามันมีอะไรไม่มีมันไม่มีมันมีรูปถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่มีแต่ถ่ายรูปงั้นพลอยถ่ายอีกสักรูปก่อน
เพราะไม่ไหวจริงๆคันเนี่ยเสื้อไม่ได้ซักหรือเปล่าวะเนี่ย
ถ่าย เนี่ยพลอย
1 2 3ถ่ายในกล้องอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ถ่ายเลยแนวนอนด้วยนะ
1 2 3ซ้ำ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 
ไป
เอายังไม่ถ่ายแนวนอนเลย
อ่ะ
1 2 3อ้าว ไป ล่าสุดยกล้อแล้ว <laughs> ยกล้อตรงนี้ไม่ได้นะ
ทุกคนต้องเดินดีๆนะเพราะว่าทางก็คือธรรมชาติจริงๆเลย ดีนะที่เราใส่ผ้าใบ แขนยาวขายาว
ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ มีสารด้วยนะทุกคน อ้าว
ตายแล้ว
ถามว่ามาเนี่ยวะ
ทุกคนดูก่อน
ตกใจ
อย่ายุ่งกับเจ้าถิ่น ว้าว ทุกคน ทุกคน
ทุกคนแต่ว่าถ้ามาก็ save ตัวเองหน่อยนะแบบ ไอ้พวกพี่เล่นอ่ะไม่ต้องเยอะมาก มันต้อง save ตัวเองด้วย เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นไงถ้าใครที่อยากจะถ่ายรูปแบบ นั่งอะไรเงี้ยก็ ระวังตัวเองแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะตกลงไปได้ ใช่ใช่มันเป็นมุม แบบ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้นั่งเท่าไหร่เพราะว่ากลัวจะตกลงไปมันไม่ได้ safe อะไรมากขนาดนั้นในตรงนี้
ใช่แต่คือตรงนี้ที่เรายืนนะพลอยเป็นแบบว่าคือเห็นแบบ360องศาได้เลยใช่
อกอะอกสิบ
60 60 นี่สวยจนแบบเราต้องขอถ่าย
อกสิบอ๋อ 60 องศา
ภาพพาโนไว้ดูหน่อยคือแบบว่า สวยมากจริงๆ
น้ำเขียวเขียวชะอุ่ม
ติดคนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลบได้หรือเปล่า
สวยมากนะแต่ว่า โอ้อยากลงไปเล่นน้ำแล้วเนาะ
ลงไม่ได้พลอย
อ๋อโอเคแล้วไป
ลึกเกินไป
น้ำมันสวยมากเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้
อ๋อ
น ตอนนี้นะคะ เราได้ทำการมาเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี หมู่
ใช่
5หมู่ทานตะวัน
เราเพิ่งสังเกตเห็น ที่จุดเช็คอินที่ที่สองนะทุกคนคือวิวอะสวยมากแต่ทางเดินนะก็จะยากลำบากเนี่ยตามที่เห็นเลยทุกคนต้องเดินอย่างระมัดระวังกันนะคะ
ใช่เพราะว่าเราจะมานี่ มาเดินทางไกลลูกเสือหมู่5เนตรนารีและลูกเสือ
เธอทุกคนดูทางขึ้นนี้ก่อน
ก็คือ
แล้วดูรองเท้าเรา
ไม่ อันนี้โอ้ลืมค่ะมากับผู้หญิงค่ะมากับสุภาพสตรี
อุ้ย น่ากลัวมากค่ะ
<laughs> คืออันนี้ไม่ใช่น้ำค้างนะคือมันเป็นสีสันของการเดินเพราะว่าเป็นบ่อน้ำมีปลา ก็คืออ่ะอันนี้ก็คือดูแลตากล้องด้วย
พลอยขึ้นไปก่อนพลอย
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้หญิง
ใครให้กูใส่รองเท้าคู่นี้มา
โอ๊ย
วิ
โอ๊ย
เพื่อนตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงยังไงอะถอดรองเท้าลงได้ไหม โอ้โห ทุกคน
สวัสดีค่ะตากล้อง
ดึงค่ะ
ตากล้อง
ดึงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวลงไปด้วยกันค่ะ
ตากล้องเป็นไง ขอกินน้ำหน่อย
เดินไปเดินไปก่อน
โอ๊ยโอ๊ยไปก่อนเลยค่ะ เหนื่อยค่ะ มาเดินทางไกล
ทุกคนทางคือแบบ ไม่เลี่ยมนะทุกคนระวังกันด้วยนะ
คือ
แป๊บนึงใครอยากพามา
อย่าขน เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าขนของมาเยอะอย่าขนสัมภาระมาอะไรมากมาย
สัมภาระ
เอาชีวิตรอดต่อไป กูเปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ยกูพูดเนี่ย
ทุกคน
โอเค
นี่เหรอ ลงทางนี้ง่ายกว่าปะ
ลงทางนี้สิ
ลงทางไหน ลงทางนี้
ลงทางนี้
ลงทางนี้แหละ
แล้วเดินไปจะถึง
เอาดีๆ
มึงลงไปมันไม่เดินลำบากอ่ะเผื่อไม่มีทางขึ้นอ่ะ
ทางนี้ลำบาก
ทุกคนตอนนี้นะคะมีสองทางแยกค่ะพลอยจะลงล่างหรือจะขึ้นบน
กูลงล่างกูกลัว กูรู้สึกว่าไปต่อมันเหมือนจะเลี้ยวโค้งตกอะ
เจอทางเนี้ย
อเวนเจอร์อะไรอเวนเจอร์อะไร
เอาดีๆ
กูเป็
กูลงล่างได้ไหมอะ
นสไปเดอร์แมน
อุ้ยไม่อยากกลับแล้วอ่ะ มันน่ากลัว
ไม่อยากกลับอยากนอนนี่ อยากนอนนี่ อยากนอนนี่นะคะ กิ๊กอยากนอนนี่ค่ะ
พี่นัท
ใช่หรอมันไม่เดินลงข้างล่างหรอ
มัน เฮ้
อ๋อ
อมึง
อ๋อผู้ช่วยบอกว่าถ้าเดินลงแล้วมันจะไม่สนุก โอเค
กูไม่ขำแล้วเนี่ย
โอเคค่ะเดินลงมันไม่สนุกนะคะแต่กูสงสารตากล้องนะคะ
บอกกรมทางหลวงด้วย ทุกคนเชือกรองเท้าหลุด
แต่ว่าถ้าเกิ ดใครมาไม่ต้องเดินขึ้นข้างบนนะเดินลงข้างล่าง
เชือก พลอยเชือกรองเท้าหลุด
ปราสาทตอนนี้พวกเราปราสาท ถ้าจะมาก็เดินลงตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เวียนหัวเลยทุกคน หลังจากที่เราสองคนนั้น
ลุยมา
ใช่กับหนทางที่ยากลำบากและ น่ากลัวนั้น adventure มา adventure
น่ากลัวสำหรับไอ้กิ๊กน่ากลัวสำหรับไอ้กิ๊กมาก
<laughs> คือ
เราก็มาถึงฝั่งนี้ยอดที่สูง
ที่ที่เรา ใช่ที่ที่เราอยากไปนั้นทุกคนสรุปคือไปไม่ถึงฝันนั่นเองนะเราก็ได้แค่มาแค่ตรงนี้นะซึ่ง
ใช่ เหมือน จะเดินผิดฝั่งด้วย
ใช่ แต่คือมุมตรงนี้ก็ดีไม่แพ้ตรงจุดแรกที่เราถ่ายกันเลยนะทุกคน
งาน ใช่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาเพราะว่ามันน่าจะเดินมาลำบากรถไฟมาแล้วปูนปูนในหนังเรื่องอันนั้นน่ะ
หนังเรื่องอะไรพลอย
เอ้า ที่มันปูนปูนแบบนี้
อ๋อ
เออ
อ๋อ
โธ่โห
ดูไม่จบไปดีเรื่องเนี้ยรับก่อน
รถไฟหมาตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่หรออยากไปถ่ายตู้คอนเทนเนอร์
วันนี้นะทุกคนก็ น่าจะได้
ถ้าใครชอบอ่ะ การถ่ายรูป่วิวถ้าใครเป็นพวกแบบ
ใช
ชอบถ่ายรูปอ่ะมาได้มาลองกล้องได้ที่มันสวย
มันอยู่ที่มุมถ่ายแล้วคนถ่ายด้วยใช่ไหม
พวกที่ชอบถ่ายรูปอ่ะพวกที่แบบชอบกำลังเล่นกล้องอยู่ช่วงแรกๆอ่ะก็มาถ่ายที่นี่ได้
ใช่เป็นที่ที่ควรไปนะมาถึงชลบุรีแล้วที่นี่ก็เป็นที่ที่ทุกคนต้องมาแหละ
อืมใช่แต่ร้อนไปหน่อยแต่ว่าสวยรูปสวยแค่นั้นเองดำวันนี้เดี๋ยวขาววันหน้าค่ะ
<laughs> แล้วเราสองคนก็วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะพลอย
ขอตัวลาไปก่อน
ใช่พบกันใหม่กับ EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด Subscribe นะคะของช่องรายการเช็คอินกินทัวร์ของพลานะคะสำหรับวันนี้กิ๊กและพลอยต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ย จะถึงแล้วแหละ
พี่นัทถ่ายคลิปเห็นตอนกูจับนมตัวเองป่ะเนี่ย